สวัสดีครับวันก่อนสอนเรื่องการตีคอร์ดนะครับเรื่องเบรกของคอร์ดไป ทักก็มาว่า พี่ครับสอนคอร์ดในให้ด้วยครับถามว่าเราควรจะรู้คอร์ดในไหมใหม่ที่หัดจับคอร์ดแรกๆก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ เราก็จับคอร์ดพื้นฐานให้ได้ก่อน C minor D minor G minor E minor ให้ได้ก่อนนะครับ เราไปจับคีย์อื่นมั่ง E A F sharp minor D E คือจับพวกนี้ไปก่อน คนที่จับคอร์ดต้องการรู้คอร์ดในก็คือคนที่ดีด คอร์ดพื้นฐานคอร์ดนอกอ่ะ เป็นแล้วนะครับ ค่อยมามามาจับคอร์ดใน ถ้าเราจะต่อยอดไปอนาคตจะจะไปศึกษาเกี่ยวกับสเกลอะไรสโลอะไรพวกนี้มันต้องต้องรู้ต้องรู้นะครับ เพราะว่าจะได้สโลถูกอย่าง D minor เนี่ย เนี่ย D minor เนี่ย เนี่ยมันอยู่ในสเกลของมันอ่ะ D minor นะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าคอร์ดในอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะ จำมันไม่ได้นะ เราจะจำเราจะไม่รู้โซโล่ท่อนช่วงไหนครับเนี่ย D minor อยู่นี้ D minor อยู่นี้ก็มี มันอยู่ในสเกลของ D minor เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้คอร์ดในด้วยครับ และอีกอย่างสำหรับผมนะผมโดยส่วนตัวผมเวลาผมจำคอร์ดเพลงแต่ละเพลงเนี่ย ถ้าน้องๆเห็นส่วนใหญ่ผมจะเล่นคอร์ดในนะครับ เพราะว่าผมจะจำง่าย เวลาเราเดิน เดินเดินคอร์ดมันจะไหลไหลมาแล้ววนกลับไปวนกลับไปแล้วกลับมาที่เดิมเนี้ย มันทำให้เราจำคอร์ดง่ายแล้วก็ไม่หลงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพลงอ่ะ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาเลยจุดหมาย ตัวอย่างง่ายๆนะครับ คือปกติมันจะต้องเล่นคอร์ดนอกนะแม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาเลยจุดหมายครับตรงนี้มัน A กับ B นะครับ แต่ผมมาจับคอร์ดใน A กับ B ตรงนี้เพราะเวลา เราเล่นเพลงมันจะได้คอร์ดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ต้องรู้คอร์ดใน เพราะว่าเราจะต้องโซโล่ต้องจำว่า pattern ในคีย์ C เราจะผมก็จะโซโล่ตรงนี้ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันจะมี A minor อยู่ตรงนี้อีก เนี่ย ถ้าเรารู้คอร์ดในเนี่ย เราก็จะง่ายขึ้นครับในการที่จะ เอ่อที่จะมาโซโล่เพราะว่าจะรู้ว่าคอร์ดในเพราะว่า pattern เวลาเราจับอย่าง B D อย่างเงี้ยเราจะผมจะมาผมไม่ได้อ่าส่วนใหญ่ผมถ้าถ้าโซโล่เร็วๆผมไม่โซโล่ข้างนอกนะครับ นี่ก็สเกล B minor คือสเกลคือคีย์ D นะครับคีย์ D ส่วนใหญ่ผมจะโซโล่ตรงข้างในนี้เพราะว่าข้างนอกช่องมันห่างกัน ครับเวลาเราใช้ความเร็วมันค่อนข้างจะลำบากนะครับผมจะมาโซโล่ตรงนี้ ผมจะมาโซโล่ด้านนี้แล้วก็อยู่ข้างใน ครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น B minor นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมสอนไปมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ แนะนำน้องๆควรจะมีตารางคอร์ดนะผมยัง เนี่ยเดี๋ยวนี้ผมยังมีติดบ้านไว้เลยนะ ติดไว้หลายปีแล้วติดจนฝุ่นเกาะผมเพิ่งมาเช็ดมันเนี่ยมันจะหลุดอยู่แล้ว เพราะว่าบางทีมันมีคอร์ด diminished คอร์ด sus four คอร์ดอะไรที่ผมต้องดูอะไรเงี้ย ผมก็ต้องมาดูเพราะว่าผมจำไม่ได้ไม่หมดคอร์ดมันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือใหม่มันก็มันก็มีทุกคอร์ดอยู่แล้วมือใหม่ก็ต้องต้องมีนะครับมือว่าคนที่จะ หัด โซโล่หรือว่าหัด ไล่สเกลหรืออยากจะรู้ว่า improvise ในจุดไหนอะไรเงี้ยมันต้องรู้ว่าคอร์ดในนะครับ สำคัญนะครับเราไม่มีตรงนี้เราก็จะลำบากนะครับที่ไปไล่หาใน Google อะไรมันก็ยากนะครับ ถ้าน้องๆไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะครับผมครับผมผมมีอยู่ อยู่ประมาณ สิบแผ่นนะครับน้องสนใจก็ผมสามารถส่งให้ได้นะครับแผ่นละห้าสิบบาทค่าส่งสามสิบบาทนะครับ นี่ก็มีทุกคอร์ดนะครับคอร์ดพื้นฐานแล้วที่เราเรียนก็มี C อะไรพวกนี้พื้นฐานนะครับคอร์ดในก็มี C จะรู้จะได้รู้ว่าคอร์ดในของ C มันมีอะไรบ้าง ครับมีคอร์ด B คอร์ด A minor คอร์ด คอร์ดพื้นฐานทุกคอร์ดที่ที่เราจับมันมีอยู่ทุกคอร์ดนะครับ A เงี้ย A มี A minor A เซเว่น A M เซเว่น A minor เซเว่น น้องสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ห้าสิบบาทค่าส่งสามสิบบาทนะครับโอเคนะครับมีสนใจก็ทักเข้ามามีแค่สิบชุดเท่านั้น ถ้ามากถ้าคุณน้องๆสั่งมาเยอะกว่านั้นผมเดี๋ยวผมไปดูที่ร้าน เพื่อนให้นะครับที่เขาขายอุปกรณ์ดนตรี นะครับโอเคครับสวัสดีครับ